การสำรวจผลผลิตต่อไร่ โดยวิธีตั้งแปลงเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปี ปีเพาะปลูก 2567/68 ส่วนสารสนเทศการเกษตร สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 6 ลงพื้นที่สำรวจผลผลิตต่อไร่ โดยวิธีตั้งแปลงเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปี ปีเพาะปลูก 2567/68 ในพื้นที่ 6 จังหวัดได้แก่ จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดสระแก้ว และจังหวัดชลบุรี ส่วนสารสนเทศการเกษตร ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมอบรม แบบสำรวจและขั้นตอนการปฏิบัติงาน ก่อนลงพื้นที่สำรวจภาคสนาม ขั้นตอนการสำรวจ 1. นับจดครัวเรือนตัวอย่างแบบ 1 2. สุ่มครัวเรือนตัวอย่าง 3 รายแบบ 2 3. สุ่มแปลงตัวอย่าง 1 แปลง 4. สุ่มบิ้งนาตัวอย่าง 5. สุ่มจุดสำรวจตัวอย่าง 2 จุด 6. เก็บเกี่ยวผลผลิต 7. สอบถามผลผลิตหลังเก็บเกี่ยว คำนิยามสำหรับปฏิบัติงาน หมู่บ้านตัวอย่าง หมายถึงหมู่บ้านที่เพาะปลูกข้าวนาปี ที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึง 31 มกราคม 2568 ครัวเรือนผู้ปลูกหมายถึง ครัวเรือนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ที่มีเนื้อที่ปลูกภายในอาณาเขตหมู่บ้านตัวอย่าง ตั้งแต่ 1 ไร่ขึ้นไป แบบที่ 1 แบบสำรวจจดรายชื่อครัวเรือน แบบที่ 2 แบบรายชื่อครัวเรือนตัวอย่าง และตารางสุ่มครัวเรือนตัวอย่าง ตารางที่ 1 ตารางสุ่มแปลงตัวอย่าง ตารางที่ 2 การสุ่มบิ้งนาตัวอย่าง แบบ 3 แบบสำรวจครัวเรือนตัวอย่างมีทั้งหมด 6 ข้อ การสุ่มจุดสำรวจแปลงตัวอย่าง กรณีที่แปลงตัวอย่างมีบิ้งนาเดียว ให้ตั้ง 2 จุดสำรวจในแปลงตัวอย่างนั้น โดยจุดสำรวจที่ 1 เริ่มจากมุมซ้ายล่างของบิ้งนา ให้เดินตามคันนาขึ้นไปด้านบน 39 แล้วเลี้ยวขวาตั้งฉากกับคันนา ตรงเข้าไปข้างในบิ้งนาอีก 39 จุดสำรวจที่ 2 เริ่มจากมุมตรงข้ามของจุดสำรวจที่ 1 คือมุมบนขวาของบิ้งนา ให้เดินตามคันนาลงมาด้านล่าง 39 แล้วเลี้ยวขวาตั้งฉากกับคันนา ตรงเข้าไปในบิ้งนาอีก 39 การวางกรอบตัวอย่าง ตรงปลายเท้าก้าวที่ 30 ให้วางกรอบตัวอย่างขนาด 1 ตารางเมตร หรือ 1 เมตรคูณ 1 เมตร ไปทางด้านซ้ายมือหรือขนานกับคันนา โดยวางและประกอบกรอบตัวอย่างทีละด้าน เก็บเกี่ยวผลผลิตในกรอบ จุดสำรวจตัวอย่างทั้ง 2 จุด นำข้าวที่เก็บเกี่ยวผลผลิตในแปลงตัวอย่าง มาทำการนวดให้เหลือแต่เมล็ดข้าว นำข้าวที่นวดเป็นเมล็ดแล้วมาทำการฝัดเพื่อนำสิ่งที่เจือปนรวมถึงข้าวที่มีเมล็ดลีบออก นำเมล็ดข้าวที่ได้มาชั่งน้ำหนักและวัดความชื้น ส่วนสารสนเทศการเกษตร สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 6 ขอขอบคุณเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี และผู้ที่เกี่ยวข้องที่ให้ความร่วมมือในการลงพื้นที่สำรวจผลผลิตต่อไร่โดยวิธีตั้งแปลงเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปีปีเพาะปลูก 2567/68 ในครั้งนี้